ไปสำรวจห้องซีนายกันอยากเห็นไหมครับ
อยากครับ
ไป ไหนดูดี
เปิดตู้ยังไง
ฮะ
เนี่ย
เขายังไม่ได้ใส่มือจับไง พาดูห้องน้ำหน่อยครับ ซ้อมล้างมือ นี่ประตูห้องน้ำจะเป็นสองบาน อันห้องอ่ะ
แล้วเวลาน้องกดแล้วกระจกอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวดูป๊าป๊า กำลังจะมาเก็บตะกร้าที่น้องทิ้งไว้
น้องก็อึโชว์เลย <laughs> อันนั้นห้อง
อาบน้ำ
อาบน้ำอ๋อ shower เหรอ นี่ ห้องสุขาอยู่นี่ครับ ประตูห้องน้ำก็จะเป็นสองบานคู่ สวยมาก
แม่คะ
ครับ
มาดูห้องส้วมนะคะ ชมวิวได้ด้วย
ไหน อ๋อ ชมวิวห้องข้างๆได้ด้วย มา พี่ซีนายนี่ ผนังพี่ซีนายชอบมาก ผนังหิน ไหนไปดูตู้เสื้อผ้าสิครับ อือหือสวยจังเลย ชอบไหม
ชอบมากเลยครับ
เขายังไม่ใส่มือจับ ตรงนี้น้องจะโชว์อะไรลูก
ไหนครับ
นี่
ไป มาดูนะครับ พ่อบิวซื้อ เอ่อ ฟุตบอลมาให้แล้วก็ไปตั้ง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 
ผนังทีวี นู่นไงน้องที่สะสมเลโก้ ใช่ปะ หัวนอน สวยงามมาก ชอบไหมครับ อ้า